วันนี้มีแก้วปลวกนะครับ เป็นแก้วโป่งข่ามปลวกปากาลังนะ ปลวกปากาลังนี่ให้โชคให้ลาภดีนักแล สวยๆเลยครับ เม็ดหลักร้อยนะ เข้าไปดูก่อน เดี๋ยวลงไว้ เอาถูกๆ ไม่แพงวันนี้ มีรอยลั่นตามธรรมชาตินะ ไม่แตกนะ เป็นรอยลั่นตามธรรมชาติของหินเนื้อหินเลย 200 พอ เขาจะส่ง 50 บาทเป็น 250 บาทนะ เขาจะส่ง 50 บาทเป็น 250 นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือไม่ก็แอดไลน์ ID นี้ไปได้ มีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook นะ แอดไลน์ ID ไปได้ 250 พร้อมส่ง 250 พร้อมส่ง 250 พร้อมส่ง เม็ดนี้วันนี้เท่านั้นนะ เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้ เดี๋ยวดูน้ำหนักกันหน่อย น้ำหนักเท่าไหร่ ปึ๊บ น้ำหนักกี่กรัม 13 กรัมนะ ถ้าตีเป็นกะรัตก็หลายเป็นร้อย น่าจะ 100 กว่ากะรัตได้ คิดเป็นกรัมง่ายกว่า 13.66 กรัมนะ นี่น้ำหนักดี ดูขนาดไซส์กันหน่อย อ่ะ 2.5 ยาว 2.5 กว้าง 2.2 ยาว 2.2 นะ หนาอยู่ที่ 1.6 นะ อยู่ที่ 1.6 เซน 1.6 เซนนะ ใครชอบก็แอดไลน์ ID ไปได้ แอดไลน์ ID ได้เลยนะ สวยๆ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ซูมให้ดู อ่ะ ซูมให้ดู ซูมเข้าไป ปลวกสวยๆ 250 พร้อมส่ง สั่งกี่อย่างก็ค่าส่ง 50 บาท สวยๆเลย โอเค ไปก่อนครับ สวัสดีครับ